เจ้าหนู ประพันธ์โดย ฟรองซัว โมริยัค บทที่3ต่อให้เวลาผ่านไปหลายปี มัดโมเซลติโบก็ยังจำความรู้สึกขณะที่เธอเปิดประตูห้องของเจ้าหนูได้ดี ห้องนอนนั้นกว้างแต่เต็มไปด้วยข้าวของ ตะเกียงทรงสูงอยู่บนโต๊ะกลมใกล้เตียง บนพรมที่พื้นห้องมีม้าไม้ ซึ่งเช่ามายืนอยู่ ขนาดของมันใหญ่มาก อานทำด้วยผ้ากำมะหยี่ ทอสลับเส้นไหมสีทอง ศีรษะประดับด้วยเครื่องทองเหลือง ลำตัวตั้งแข็งในท่าก้าวย่าง ตู้เตี้ยแนบแอบตามมุมห้อง บนหลังตู้มีหัวสัตว์ซึ่งดูเหมือนโผล่ออกมาจากความมืด มีทั้งแพะทั้งแกะ หุ่นกระบอกตัวใหญ่ยืนพิงกรอบหน้าต่าง เครื่องแต่งกายส่วนที่เป็นสีทองส่งประกายอยู่ในเงาสลัว หุ่นตัวเล็กๆนอนเรียงรายบนพื้นรอบๆหุ่นตัวใหญ่ กองทหารตะกั่วกำลังล่าถอย บ่งบอกถึงความพ่ายแพ้ระหว่างอยู่บนโต๊ะตัวใหญ่ รางรถไฟขาดจากกัน ตู้รถไฟล้มคว่ำระเนระนาด หัวรถไฟตะแคงอยู่ เมื่อมัดโมเซลเดินเข้าไปใกล้เคียง สุนัขบลูด็อกตัวหนึ่งโผล่ออกมาหว่างขาของอูแซฟโรมาซิล มันเห่าอย่างบ้าคลั่ง ดีที่เขาคว้าปลอกคอมันไว้ทัน แต่เจ้าสัตว์เลี้ยงยังเห่าคำรามแยกเขี้ยวขู่เต็มที่ ปลอบเจ้าแดงโก้สิทูลหัวของยาย มันเชื่อฟังหนูคนเดียว มาดามการุธหันไปอ้อนวอนทางเตียง เรียกมันกลับสิจ๊ะ ทูลหัวซึ่งซ่อนตัวอยู่ในผ้าปูที่นอนลุกขึ้นนั่ง จ้องดูครูซึ่งเดินถอยหลังไปยังประตูห้อง เรียกมันหน่อยลูกรัก เมอร์ซิเออร์โรมาซิลร้องขอ พ่อจับมันจะไม่อยู่แล้ว เร็ว เซอร์กงช่วยที แต่ลูกรักทำเฉย เซอร์กงเข้าช่วยนายผู้ชายดึงตัวแดงโก้ ลูบตัวมันปลอบมันด้วยภาษาถิ่นของเธอ สงสัยต้องเอาไปขังไว้ในกรงข้างล่าง เซอร์กงให้ความเห็น เสียงของเออร์เนสดังขึ้น น้ำเสียงนั้นราบเรียบ เขาขอสั่งห้าม แดงโก้นอนที่นี่คืนนี้ สายตาของเขายังจ้องจับอยู่ที่ศัตรูคนใหม่ เธอก็จ้องมองเขาเช่นกัน เท่าที่พอจะให้ความเห็นได้ เขาเป็นเด็กที่เริ่มอ้วนแล้ว แก้มทั้งสองตกห้อยเหมือนผู้เป็นพ่อ เส้นผมสีดำเป็นมันปราบ ดุจขนกานั้นดูงามยิ่งนัก จมูกเล็กและงม ปากสีแดงกว้างแต่ได้รูป โดยสรุปเขาน่าจะเป็นเด็กที่หน้าตาหล่อเหลา ถ้าเขาไม่มีสีหน้าที่ดูแก่เกินอายุ และท่าทางเป็นผู้ใหญ่ มัดโมเซลคิดว่าไม่มีอะไรน่าเศร้าไปกว่าการที่เด็กคนหนึ่งถูกพ่อแม่ขุนเสียจนเขาไม่มีอะไรจะต้องขออีกแล้ว เมื่อเห็นครั้งแรกเด็กมีอะไรบางอย่างที่ทำให้มัดโมเซลพอใจ เธอเกือบรู้สึกตกประมาด้วยสายตาที่โชนดังไฟของเด็ก แน่ละเด็กคงจะกำลังหยั่งพลังต่อต้านซึ่งมีอยู่ในตัวของศัตรูที่เขายังไม่รู้จักผู้นี้ ทันใดเขาก็ผลุบหายเข้าไปใต้ผ้าปูที่นอนหันหน้าเข้าข้างฝา มองเห็นแต่รูปกายที่ขดกลมอยู่ใต้ผ้าเห็นผมสีดำมันและติ่งหูสีชมพูข้างหนึ่ง ทูลหัวของยาย มาดามการุตอ้อนวอนด้วยเสียงอ่อนหวาน กล่าวสวัสดีกับมาดามมัดโมเซลสิจ๊ะ ต้องกล่าวสวัสดีนะคุณหนูเซอกงสำทับ ไม่อย่างนั้นคุณครูจะไม่ยอมอยู่ที่นี่และคุณหนูก็จะถูกส่งไปอยู่โรงเรียนประจำ แต่เจ้าหนูไม่ขยับเหมือนกับว่าเป็นตัวตุ่นจำศีล โมซิเออโรมาซิลจึงเข้ามาใกล้เตียงยืดตัวขึ้น เออร์เนสพ่อขอร้องละ และถ้าจำเป็นพ่อขอสั่งให้เจ้ามีมารยาทต่อมัดโมเซลติโบ มาดามการุตและเซอร์กงมองดูผู้กล้าหาญด้วยความรู้สึกกึ่งชื่นชมกึ่งหวาดแต่ตัวตุ่นจำศีลที่มองไม่เห็นก็ยังไม่เคลื่อนไหวยายจะให้อะไรเจ้าดีรูปหล่อของยายถ้าเจ้ายอมเป็นเด็กดี มาดามการุตพูดขึ้น ระวังตัวนะถ้าไม่ยอมเป็นเด็กดีน่ะ และด้วยสำเนียงกึ่งอ้อนวอนกึ่งบังคับหญิงชราก็ร้องเป็นทำนองเออร์เนสหลานยายอยากได้ลิงอุสตินีแต่เขาก็ไม่ได้ลิงอุสตินี เออร์เนสหลานยายอยากได้งูเป็นๆแต่เขาก็ไม่ได้งูเป็นๆมัดโมเซลอดใจไม่ไหวที่จะขัดจังหวะ เออร์เนสหลานยายอยากได้วัวหกขาแต่เขาก็ไม่ได้วัวหกขา คุณพูดอะไรน่ะมัดโมเซล อูแซฟโรมาซิลเสียงคุณทันใดตัวตุ่นก็เลิกจำศีลตลบผ้าปูที่นอนสีขาวออกคำรามว่าถ้าเขาจะเอาลิงอุสตินี่เขาก็จะได้ลิงอุสตินี่ ถ้าเขาพอใจจะเลี้ยงงูเป็นๆเอาไว้ใส่ใต้ที่นอนของพ่อของยาย เออร์เนส เมอร์ซิเอโรมาซิลคราง เด็กเจ้าเสน่ห์เด็กน่ารักมัดโมเซลได้แต่พึมพำ ทันใดนั้นเจ้าหนูก็โผล่พรวดผมตั้งกระจาย อะไรกันนี่ เขาแผดเสียงอ้อนี่เขาไม่ต้องหลับต้องนอนกันแล้วใช่ไหมนี่ไม่ใช่ห้องนอนของเขาใช่ไหมบ้านหลังนี้น่ะมันใหญ่โตไม่พอใช่ไหมถึงต้องมาแย่งกันสูดอากาศในห้องของเขาน่ะ เราผิดเองที่ทำให้เขาตื่นเต้นไปหน่อยมาดามการูธพูดขึ้น จักรพรรดิเนโรพระองค์น้อยประทับบนเตียงทอดพระเนตรมองเหล่าข้าทาส เชอกงจะอยู่กับข้าได้จนกระทั่งข้าหลับแต่เจ้าจะต้องไม่ขยับตัวไม่สั่งน้ำมูกไม่หายใจเสียงดังคนอื่นๆน่ะเอาแดงโก้ออกไปได้แล้ว สิ้นรับสั่งก็ทรงหันพระวรกายเข้าหาฝาผนัง แม่นมผู้จงรักลงนั่งอย่างว่าง่ายบนเก้าอี้ใกล้หัวเตียง และจำแลงกายเป็นรูปปั้น อูแซฟมาดามการุธและคุณครูลงมาข้างล่างโดยไม่ได้พูดจากันทั้งหมดกลับมายังห้องอาหาร พอเขาหลับแล้วนะคะมัดโมเซล มาดามการุธพูดอย่างเกรงใจเต็มที่เซอร์กงจะมาเอาของออกจากกระเป๋าคุณให้ค่ะ ไม่จำเป็นหรอกค่ะมาดามดิฉันจะจับรถไฟขบวน8 โมงเช้า ดิฉันเพียงแต่จะขอรบกวนมาดามให้คนช่วยเอากระเป๋าของดิฉันไปส่งที่สถานีรถไฟด้วยเท่านั้น มัดโมเซลอย่าไปนะครับ คุณคงไม่ทิ้งเราไปนะคะ ลูกเขยและแม่ยายต่างจับมือคุณครูไว้คนละข้างผมเพิ่มเงินเดือนให้คุณครูเป็น2 เท่าเสียงของอูแซฟโรมาซิลก้องกังวานใครจะว่าผมบ้าก็ช่างแต่ผมจะเพิ่มให้เป็น2 เท่า มัดโมเซลตอบอย่างเย็นชาว่าต่อให้เขาเพิ่มเป็น3 เท่าเธอก็ไม่ยอมอยู่มาดามการุธเอามือปิดหน้าคร่ำครวญ เราหมดหนทางแล้วหมดหมดสิ้นหมดกันฉันหมดแรงแล้วมัดโมเซลฉันมีปัญหาสุขภาพโรคหัวใจมันอ่อนเปลี้ยมันใกล้จะสิ้นแรงทำงานลูกเขยของฉัน คุณก็เห็นเขาจะทำอะไรได้เมื่ออยู่กันตามลำพังกับเจ้าหนู คุณครูตอบว่าเด็กควรจะรู้จักใช้เหตุผลมากขึ้นเมื่อเขาอายุมากกว่านี้แล้วเหตุใดจึงไม่พยายามที่จะส่งเขาเข้าโรงเรียนประจำเล่า ที่ที่จะทำให้เขาอยู่ได้น่ะไม่ใช่โรงเรียนประจำหรอกเมอร์ซิเออร์โรมาซิลตอบมันต้องเป็นโรงเรียนดัดสันดานเจ้าหนูที่น่าสงสารเขาน่ะน่าเห็นใจกว่าเราทุกคนเสียอีกเป็นความผิดของผมเองใช่เป็นความผิดของผมเอง และแล้วชายร่างเล็กก็สะอื้นให้น้ำตาไหลเป็นทางตามแก้มที่ตกห้อยหน้าตาเขาดูเหมือนทารกฝ่ายแม่ยายก็เริ่มครวญคร่ำถามไถ่พระเจ้าว่าพวกเขาสองคนทำความผิดไว้ฉันใดหรือจึงต้องมีความทุกข์เช่นนี้เซอร์กงกลับลงมาและร่วมบรรเลงเพลงโศกด้วย โอ้พระผู้เป็นเจ้าแล้วดูสิมัดโมเซลไม่แม้แต่จะลองอยู่อย่างไรอย่างไรก็ยังมีพวกเราอยู่ช่วยอีฉันไม่ใช่จะพูดว่าคุณครูนะ เอาละ เสียงโอดครวญหยุดลงใบหน้าที่เต็มไปด้วยความกังวลทั้งสามหันมาหามัดโมเซลติโบ อาจจะมีวิธี จะให้ทำอย่างไรก็ได้ทั้งนั้นครับ แต่มัดโมเซลติโบสั่นศีรษะพึมพำ ไม่หรอกคุณคงไม่เห็นด้วย บอกมาสิครับจะได้รู้ ไม่มีทางคุณคงไม่ยอมทำตามวิธีของฉัน ยอมทุกอย่าง ชายร่างเล็กเสียงดังคุณจะให้เพิ่มเงินเดือนอีกก็ได้ มัดโมเซลติโบทำอาการให้รู้ว่าไม่ใช่เรื่องนั้นเธอมองเห็นทางที่จะจัดการกับเจ้าหนูแต่วิธีการของเธอดูจะเป็นไปไม่ได้ บอกมาเถอะครับมันไม่เสียหายอะไร คุณครูจ้องหน้าที่ยังบวมเป่งด้วยการร้องไห้ของโมเซียโรมาซิลมาดามการุธผงกศีรษะทีๆเป็นการแสดงออกว่าเห็นด้วยเฉอกงพนมมือที่หยาบกระด้างขึ้นอ้อนวอนมัดโมเซลติโบไม่ใช่คนใจหินแต่เนื่องจากเธอเคยชินกับการถูกเหยียดหยามเธอจึงพอใจที่จะได้รู้สึกเป็นครั้งแรกในชีวิตว่า เธอคือบุคคลที่ผู้อื่นต้องพึ่งพาอาศัยบุคคลผู้ที่ผู้อื่นต้องขอความกรุณาเธอหันมาหาอูแซฟโรมาซิล คุณมีบ้านหลังอื่นนอกจากหลังนี้อีกไหม เขาตอบว่าเขามีบ้านพักในชนบทหลังหนึ่งที่ตำบลบรูซซึ่งอยู่ห่างออกไปประมาณ40 กิโลเมตรถ้าไม่มีเจ้าหนูตอนนี้เราคงอยู่ที่นั่นแล้วเพราะใกล้จะถึงฤดูล่านกพิราบย้ายถิ่นผมมีป่าส่วนตัวสำหรับล่านกที่นั่นแต่เจ้าหนูไม่ชอบการล่าสัตว์เลยเพราะเขาอยู่นิ่งๆเป็นเวลานานๆไม่ได้ ดีละค่ะข้อเสนอของดิฉันก็คือให้คุณออกเดินทางไปตั้งแต่พรุ่งนี้เช้าไปอยู่ที่บรูซ พร้อมด้วยมาดามการุสและเซอร์กงดิฉันจะอยู่ที่นี่กับเออร์เนสเอง คุณจะอยู่กับเออร์เนสตามลำพังเออร์เนสจะไม่มีพ่อไม่มีฉันไม่มีแม่นมเป็นไปไม่ได้หรอก คุณก็เห็นแล้วมาดามว่าข้อเสนอของดิฉันมันเป็นไปไม่ได้แต่นี่ก็เป็นวิธีเดียวที่จะจัดการกับเขา ทำไมจะเป็นไปไม่ได้เมอร์ซิเออร์โรมาซิลถามขึ้นผมเห็นด้วยกับมัดโมเซลติโบตราบใดที่เราทั้งสามยังอยู่ที่นี่มัดโมเซลก็จะทำอะไรไม่ได้เลย เซอร์กงซึ่งไม่เข้าใจในตอนแรกเริ่มประท้วง ไปจากเจ้าหนูของดิฉันปล่อยเจ้าหนูไว้ให้กับผู้หญิงที่เราไม่รู้หัวนอนปลายตีน ไม่มีทางต่อให้ฉุดให้ลากอีฉันไปก็ตามเถอะ เงียบนะเยโง่ แต่เมอร์ซิเออร์โรมาซิลก็ไม่อาจทำให้เซอร์กงเงียบเสียงได้มาดามการุธก็ครวญครางเข้าข้างสาวใช้ เจ้าหนูที่น่าสงสารน่ะมันชินกับการที่มีเราใครจะแต่งตัวให้เขาตอนเช้าหือ ใครจะหั่นขนมปังให้เขา ใครจะปอกผลไม้ให้เขา ใครจะคอยดูแลว่าเขาอบอุ่นดีพอ โดยไม่ใส่ใจกับเสียงคัดค้านเหล่านี้คุณครูถามเมอร์ซิเอโรมาซิลถึงเรื่องคนรับใช้ ที่บรูซเรามีพวกที่เช่าที่ทำกินของเราคอยรับใช้เราอยู่พวกเขาทำอาหารอร่อยมากเสียด้วยสิผมจะทิ้งเอมิลี่แม่ครัวไว้ให้คุณรวมทั้งออกุสตินสาวใช้ต้นห้องด้วย นอกจากนี้ที่นี่ก็ยังมีชาวไร่ชาวนาที่จะไปซื้อหาอาหารและของใช้รวมทั้งรับทำงานหนักต่างๆตามสั่งด้วย ไม่นะ มาดามการุธพูดกับความว่างเปล่า เขาคงไม่ทำอย่างนั้นนะเขาคงไม่ทอดทิ้งเจ้าหนูของเขา เจ้าหนูซึ่งลูกสาวที่น่าสงสารของฉันได้ฝากฝังไว้ก่อนตาย เราไม่เห็นจำเป็นต้องมีมัดโมเซลเลยเราก็อยู่มาจนได้ถึงวันนี้ เซอร์กงเสียงสูงไปขึ้นรถไฟกลับไปเลยรับรองไม่มีใครไปตามกลับมาหรอกคุณผู้ชายไม่เห็นหรือคะมันไม่น่าประหลาดใจหรือคะในเมืองน่ะไม่มีที่จะอยู่แต่มาตั้งกฎตั้งเกณฑ์ที่นี่มาออกคำสั่งกับคุณผู้ชายกับคุณผู้หญิง แต่เมอร์ซิเอโรมาซิลกับคุณครูออกมาห่าง ผมเข้าใจคุณมากขึ้นแล้วนะมัดโมเซลคุณกล้าจริงๆผมวางใจในตัวคุณ เราสามคนจะออกเดินทางแต่เช้าตรู่พรุ่งนี้แต่เราจะไม่กลับมาจนกว่าคุณจะเห็นว่าถึงเวลาอันสมควร เขาบ้าไปแล้ว มาดามการุตรำพัน เซอร์กงบอกเขาทีว่าเขาบ้าไปแล้ว แต่เซอร์กงไม่ได้ยินคำสั่งด้วยมัวแต่ก่นโศกของตน โถเจ้าหนูที่น่าสงสารเจ้าหนูที่น่าสงสาร ถ้าเจ้าหนูถึงแก่ความตายเซอร์กงก็คงจะไม่ตีอกชกหัวได้มากกว่านี้นายผู้ชายของหล่อนไม่โต้ไม่ตอบแต่ออกคำสั่งให้ไปจัดกระเป๋าของตนเองและให้เตรียมเสื้อผ้าของใช้สำหรับนายผู้หญิงแต่ตอนออกเดินทางนี่สิอาจจะเกิดเรื่องยุ่งยากได้เขาหันมาหาคุณครูเออร์เนสคงจะออกฤทธิ์น่าดู จะไม่มีการออกฤทธิ์อะไรทั้งสิ้นถ้าคุณออกเดินทางก่อนเขาตื่นและไม่ตีฆ้องร้องป่าว อะไรนะไปโดยไม่จูบลาเขาหรือ ดิฉันขอให้ทุกคนอดใจที่จะไม่จูบลาเขาดิฉันจะไว้ใจพวกชาวไร่ได้ไหมคะอยากให้พวกเขาคอยระวังประตูรั้วให้ปิดอยู่ตลอดเวลาเพื่อกันไม่ให้คุณหนูออกไปข้างนอกโดยที่ดิฉันไม่ได้อนุญาต เซอร์กงคือผู้ที่ตอบคำถามอ๋อไว้ใจได้เลยเจ้าค่ะพวกชาวไร่ชาวนานะเจ้าค่ะเจ้ากาสกาเย่มันทนคุณหนูไม่ได้อยู่แล้วมันคงจะปลื้มใจที่จะได้ช่วยคุณทรมานคุณหนูเจ้าค่ะ คุณหนูที่น่าสงสาร แต่อูแซฟโรมาซิลดุนตัวสาวใช้ออกประตูไปเขากำลังตื่นเต้นดีใจที่จะได้เป็นอิสระเสียทีเขาจะได้ล่านกพิราบย้ายถิ่นอย่างสบายอกสบายใจ พรุ่งนี้เช้า 8 โมงตรงเราจะไปจากบ้านหลังนี้และขอเชิญมัดโมเซลดำเนินการได้ทันที เมื่อได้อยู่ตามลำพังในห้องนอนมัดโมเซลติโบก็ตระหนักถึงความบ้าบิ่นของตัวเองอูแซฟโรมาซิลเชื่อว่าเธอมีวิธีการที่จะมีประสิทธิผลในการจัดการเจ้าเด็กจอมแก่นทั้งหลายแต่อันที่จริงแล้วเธอยังไม่มีแผนการอันใดทั้งสิ้นแน่ละเป็นการดีแล้วที่สามารถแยกเด็กชายเนโรออกจากข้าทาสทั้งหลายได้สำเร็จเธอจะได้เผชิญหน้ากับเจ้าตัวแสบตัวต่อตัวแต่จะใช้วิธีใดดีใช้กำลังหรือใช้ความนุ่มนวลหรือใช้เล่ห์เหลี่ยม เธอเปิดหน้าต่างสูดกลิ่นยามราตรีของฤดูใบไม้ร่วงแสงจันทร์ส่องต้องต้นโอ๊กเก่าแก่สูงใหญ่พุ่มดอกพกากรองหน้าชานประตูบ้านและทางเดินโรยทรายแดงโก้ส่งเสียงคำรามจากบ้านหลังเล็กของมัน ตอบเสียงเห่ากรรโชกของเหล่าสุนัขในหมู่บ้านจากนั้นพวกมันก็เงียบลงเหลือแต่เสียงของฝูงไก่ อยู่คนเดียวในบ้านหลังนี้กับเด็กไร้กาจมัดโมเซลติโบคำหนึ่งอย่างไรก็ตามสิ่งที่เลวร้ายที่สุดที่จะเกิดขึ้นก็คือการทำไม่สำเร็จเท่านั้นเจ้าหนูคงจะไม่กลืนกินเธอทั้งเป็นเธออาจจะจัดการเขาได้มันน่าจะมีหนทางที่นำไปถึงหัวใจอันอ่อนโยนที่ซ่อนอยู่ของเด็กน้อยใช่จะต้องหาหนทางนี้ให้เจอแต่คงจะต้องเริ่มต้นด้วยการบังคับ เขาจะพยศอย่างไรก็ช่างคิดดูแล้วก็สนุกดีเหมือนกันเธอหลับไปแล้วก็ตื่นขึ้นแสงสลัวส่องลอดเข้ามาตามมู่ลี่ ต้องทำเรื่องเร่งด่วนที่สุดก่อน เธอคิด ต้องให้คนมาติดซี่กรงเหล็กที่หน้าต่าง เธอลุกขึ้นแล้วล้างหน้าแต่งตัวอย่างรวดเร็ว